สวัสดีครับนักเรียนครับสำหรับตอนที่แล้วนะครับ เราคุยกันไปถึงเรื่องของบุคคลสำคัญในสมัยกรุงธนบุรีนะครับ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของภูมิปัญญาในสมัยกรุงธนบุรีกันนะครับ เดี๋ยวไปติดตามคลิปกันเลยครับ
กลับมาแล้วค่ะแม่ เป็นยังไงบ้างจ๊ะ วันนี้ที่โรงเรียนพาไปทัศนศึกษาที่ไหนมา คุณครูพาพวกเราไปเยี่ยมชมพระราชวังธนบุรี หรือพระราชวังเดิมมาค่ะทำให้พวกหนูได้รู้เกี่ยวกับการกอบกู้เอกราชคืนจากพม่า และพระราชประวัติของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยค่ะ ภูมิปัญญาไทยสมัยธนบุรี มีอะไรบ้างล่ะจอย คุณครูยังไม่ได้อธิบายเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาคุยกันเรื่องภูมิปัญญาไทยในสมัยธนบุรีกันดีไหมว่ามีเรื่องอะไรบ้าง ดีเลยค่ะคุณแม่จอยอยากฟังค่ะ น้องๆยังจำกันได้ไหมคะว่าภูมิปัญญาไทยคืออะไร ถ้ายังจำไม่ได้ เรามาทบทวนกันอีกครั้งในช่วงนี้ชี้แนะกันค่ะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
ภูมิปัญญาคือความรู้ ความคิด ความสามารถ ความชำนาญ หรือทักษะของคนไทยที่ใช้ในการแก้ไขปัญหา และสร้างประโยชน์เพื่อปรับตัวเองให้เข้ากับสภาพแวดล้อม และดำรงชีวิตอย่างมีความสุข ก่อนอื่น จอยต้องเข้าใจว่าในช่วงเวลาสมัยธนบุรี คือหลังจากที่เราเสียกรุงศรีอยุธยาให้แก่พม่า ในช่วงที่กอบกู้เอกราชและสถาปนาธนบุรี คนไทยในยุคนั้นต้องช่วยกันป้องกันบ้านเมืองให้อยู่รอดปลอดภัย ฟื้นฟูสังคมและวัฒนธรรมของชาติที่เพิ่งผ่านศึกสงคราม ภูมิปัญญาสมัยธนบุรีที่สำคัญ คือภูมิปัญญาในการเลือกที่ตั้งราชธานี หรือเมืองหลวงแห่งใหม่ จอยจำได้ไหมว่าเพราะอะไร เพราะกรุงศรีอยุธยาถูกทำลายยากที่จะบูรณะให้ดีดังเดิมได้ ธนบุรีเป็นเมืองขนาดเล็ก เหมาะแก่กำลังทหารของพระองค์ มีป้อมปราการมั่นคง ใช้ป้องกันข้าศึกได้ เป็นเมืองหน้าด่านที่ควบคุมการเดินเรือทางทะเล ตั้งอยู่ใกล้ปากแม่น้ำ สามารถติดต่อค้าขายกับต่างชาติได้สะดวกกว่าอยุธยา เห็นไหมว่า นอกจากจะแก้ปัญหาความปลอดภัย ยังช่วยแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจได้ด้วย เพราะค้าขายกับนานาชาติได้สะดวก นอกจากนี้ภูมิปัญญาในสมัยธนบุรียังมีภูมิปัญญาด้านวรรณกรรม ที่แม้จะเป็นการเริ่มต้น แต่ก็นับได้ว่าเป็นรากฐานสำคัญสำหรับสมัยรัตนโกสินทร์อีกด้วยนะลูก ซึ่งสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีให้ความสนพระทัยในงานวรรณกรรม มีผลงานสำคัญได้แก่ บทละครเรื่องรามเกียรติ์ของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี นิราศกวางตุ้ง หรือนิราศพระยามหานุภาพไปเมืองจีน ซึ่งถ่ายทอดเรื่องราวในครั้งที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงแต่งตั้งราชทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศจีน โคลงยอพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีของนายสวนมหาดเล็ก ซึ่งกล่าวถึงการที่พระเจ้ากรุงธนบุรี ยกทัพจากจันทบุรี การปราบก๊กต่างๆ สรรเสริญพระบารมีของพระเจ้าแผ่นดิน และจบด้วยการขอพรให้พระเจ้ากรุงธนบุรีทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ลิลิตเพชรมงกุฎและอิเหนาคำฉันของหลวงสรวิชิต หรือหนที่นำมาจากนิทานปริศนาธรรมเรื่องที่หนึ่งจากนิทานเวตาล กฤษณาสอนน้องคำฉันของพระยาราชสุภาวดีและพิสุกอินที่นำเค้าโครงเรื่องมาจากมหาภารตะของอินเดียเพื่อสอนกุลสตรีในสมัยนั้น และที่สำคัญคือสมุดภาพไตรภูมิพระร่วงฉบับกรุงธนบุรีที่แสดงความสามารถของบรรพบุรุษไทยในด้านการวาดภาพหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนามาถ่ายทอดเป็นสมุดภาพ คุณแม่คะ และผลงานเหล่านี้มีการเก็บรักษาหรือสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันไหมคะ ผลงานเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีคุณค่าและความสำคัญ นอกจากจะให้ความงดงามทางภาษาแล้ว ยังสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องราวของผู้คน เศรษฐกิจ สังคม ขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรม และความเจริญด้านต่างๆ ที่กวีกล่าวถึงไว้ ซึ่งเราคนไทยควรภาคภูมิใจ และดูแลรักษาไว้ไม่ให้สูญหาย คลาดเคลื่อน หรือบิดเบือนจนเสียความเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยไป รู้จักกับภูมิปัญญาในสมัยธนบุรีกันแล้ว เรามาร่วมกันแสดงความคิดเห็นกับกิจกรรมร่วมด้วยช่วยคิดกันนะคะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆคิดว่าสมุดภาพไตรภูมิพระร่วงแสดงให้เห็นภูมิปัญญาไทยในสมัยธนบุรีได้อย่างไร เรามาดูตัวอย่างคำตอบกันนะคะ สมุดภาพไตรภูมิพระร่วง แสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาไทยในสมัยธนบุรี ในด้านศาสนาและจิตรกรรม โดยการจัดทำสมุดภาพไตรภูมิพระร่วง จะบอกเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับโลกทั้งสามคือสวรรค์ โลกมนุษย์ และนรก เพื่อเป็นการสืบทอดและเผยแผ่พระพุทธศาสนาต่อราษฎร
ภูมิปัญญาในสมัยกรุงธนบุรีเนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ด้านที่สำคัญด้วยกันก็คือเรื่องของการเลือกทำเลที่ตั้งนะครับเป็น พระอัจฉริยภาพของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ที่เปลี่ยนราชธานีจาก กรุงศรีอยุธยามาเป็นกรุงธนบุรีนะครับทำเลที่ตั้งเหมาะสมหลาย ๆ ประการเลยครับ อันนั้นเป็นภูมิปัญญาอันที่1นะครับ ภูมิปัญญาที่ 2 ก็คือภูมิปัญญาด้านวรรณกรรม นักเรียนคงจะเห็นแล้วนะครับว่า มีวรรณกรรมหลาย ๆ เรื่องเลยทีเดียวที่เกิดขึ้นในสมัยกรุงธนบุรีนะครับ วรรณกรรมที่สำคัญก็คือไตรภูมิพระร่วงนะครับ ที่พูดถึงเรื่องของ3ภพภูมิก็คือสวรรค์ โลกมนุษย์ แล้วก็นรกนะครับ สำหรับวันนี้ครูต้องลาพวกเราไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในตอนหน้า ซึ่งตอนหน้าก็จะเป็นการทบทวน แล้วก็ติดตามงานค้างนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ